ครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เล่นกิจกรรมกันนะครับนี่เลย พี่ครับไปส่ง ครับ ขอบคุณครับ นี่ก็จะมีรถกอล์ฟไปส่งนะครับ นี่เราก็จะนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ
ที่เราเหมา
เออ
ไป ไปสมุน
มันจะมีป้ายบอก
ใช่ครับมีป้ายเป็นตัวภาษาอังกฤษตัว A B C ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้อากาศก็ฝนตก ปล่อยๆนะครับ มันก็จะเล่นปีนเขาไม่ได้ ว้าว
ไอ้แก
ทำไม
ไอ้แก หนุ่มมือ
<laughs>
พวกก็ไม่เยอะ แกมาแก
ตรงนี้เป็นภูเขา แต่ว่ามันเปียก ฮะ
ทำได้ก็ได้ เออ
ฮะ พี่ฝากขากล้องด้วยนะครับฝากขากล้องด้วยนะครับแล้วก็จะไปไม่ วันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยานนะครับ อ้าวอย่าขับไปไหนอ่ะ
เนี่ย
อ้าวหนูว่าขับกับเมื่อย
นั่นนั่นลูกก็เอามาสำรองไว้เพื่อใครเอาให้
ผ่านตรงนี้มันจะมีป้อมยามอยู่ด้านหลังนะครับอ่าถ้าเลยป้อมยามช่วงนี้จะไม่มีรถสวนอ่าช่วงนี้กรุณาให้ปั่นทางเลนซ้ายมือนะครับ
นำเฮียนำ
ฮะ เออ แล้วรองเท้ามีไง เล่นน้องปั้นเลย มันไล่มันเองเนี่ยเฮ้ยชิดชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ ตอนนี้คือโซน A นะครับโซน A เฮ้ยมันเบาจังวะ นี่ก่อน ปรับปรับเกียร์ก่อน ฮะ เอ้าอ่ะเดี๋ยวรอรอ เดี๋ยวเรารอสมาชิกก่อนนะครับ
พี่แกปรับเกียร์
ยังยังยัง
มันเบาไปใช่ไหมพี่
เออ เราตัวนี้ใช่ป่ะ เจ๊แก้มนำไปแล้วครับเจ๊แก้มโซน B ไอ้รถนำขบวนอยู่ข้างหน้า ไอ้ตอนนี้โค้งอย่าเร็วอย่าเร็วโค้ง อ่าตอนนี้ อ้าวเราหลุดไปแล้วครับหนึ่งคัน เราหลุดไปแล้วหนึ่งคันนะครับตอนนี้ ไอ้โซ่หลุดโซ่หลุดหาโซ่หลุด
ไม่หลุดล่ะ
ฮะ ลองลองยก ลองตะแคงดิ อ๋อมันหลุด
ล้อมันย่อนขนาดนั้นอาร์ต
ลองลองเปลี่ยนเกียร์ดิ
ได้ป่ะ ถ้ามันเข้ามือให้มาได้ป่ะ ได้ป่ะ อย่าบอกเข้าอย่าบอกเข้า
อ๋อตอนนี้เกียร์มีปัญหาหนึ่งคันนะครับ ไปไม่ได้
อย่าบอกเข้า
ไปไม่ได้
ตัวนะตัวล็อกมันนะ
เฮ้ยมานี่ก่อน
เนี่ยมันอยู่ไหนวะ เนี่ยมันมันเข้านะที่มันเป็นเส้นทุบเข้า
เออชนได้เข้าเลยป่ะ
มันจะเป็นการดึงมัน
ตรงนี้นะ มันคาดนะคาดเลยนะนะ
เนี่ยพี่ดูดิอันนี้มันเหมือนไอ้เหลี่ยมแม่มเนี่ยซุบเข้าไป
อืม โซ่หลุดโซ่หลุด ตอนนี้เราก็ไปต่อครับหลังจากโซ่หลุดไปหนึ่งคัน <laughs> ออกกำลังกายค่ะ ให้ตรงไปตรงไป
ไปตามทางเขามีป้ายบอกใช่ปะ
เออไปนำทางนำทาง
ระวังหมาด้วย
มีทั้งหมดห้ากิโลนะครับ <laughs> อย่าลืมเผื่อแรงไว้ก็ตอนกลับด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ครับ
เพื่อกัปตัน
ข้างหลังนี้จะเป็นสนามกอล์ฟ แล้วก็เป็นถนนนะครับให้เราปั่นจักรยานเล่น ทั้งหมดห้ากิโล
หลงมันกับกัน
นะ นะยอดทำไมอ่ะ
อะไรท้วงอะไรเนี่ย น้อยพ่อมันรถจักรยานให้หนา
ผมเปลี่ยนคันใหม่อ่ะ
ดีไหมนะรองเท้ามันจะขาดถ้าไม่จำเป็น ถ้าเขามีรองเท้าต้องลองให้
เพิ่ง เพิ่งสองนาทีเอง
อันนี้รองเท้าปั่นจักรยาน
ฮะ สองนาที โอ้ยได้นาทีแล้ว
เนี่ยรองเท้าปั่นจักรยาน
สนุกไหมคะ
หนู
เอาอีกไหมคะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อยากปีนเข้า
เนี่ยปีนเข้ามันปีนไม่
เนี่ยเดี๋ยวให้เจ๊ไปเอาอันนี้มาใหม่เนี่ยกางเกง
ปีนไม่ได้
เห็นไหมมันต้องใส่กางเกง ต้องใส่กางเกงเที่ยวถึงจะ ลุยได้
มันปีนไม่ได้ก็บอกไปเลยเดี๋ยวอันตรายขึ้นมา
ตอนนี้ปั่นลงข้าวก็สบายหรอก อ่าตอนนี้เตี่ยก็ย้ายมาอยู่กับน้องเหมยแล้วนะครับน้องเหมยบ๊ายบายหน่อย ฮะเก็บได้ตรงโน้น
เรียกพ่อมารับ
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใคร ของมัน
ขึ้นเข้าแล้ว
ฮะ ความเร็วของรถไง ให้วิ่งไม่เกินสี่สิบ <laughs> เอาเข้ามารับแล้วเนี่ยรถเก้งมารับ เดี๋ยวไม่ทันแล้ว สบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย สู้ เฮ้ย
เกียเหนื่อยปะ
เรียนสบายมาก ออกกำลังขา เฮ้ย
ยังไม่ยอม
ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้เตี้ยอึด
เปิดตูดเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวตอนไปแล้ว <laughs> สบายพี่ <laughs> อ้าวไม่แพ้ขึ้นเลย เหลืออีกแค่สามร้อยเมตรเท่านั้น
อยากเดินแล้ว
<laughs> หลังจากที่เราฝ่าฟันอุปสรรคกันมายาวนานหลายกิโลครับก็ทำให้เห็นคน หมดแรงก็มีครับ ตอนนี้เรากำลังตีเข้า โรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์คนที่หมดแรงนะครับ เป็นไงบ้างครับ ฮะ อ๋อ เฮ้ยจูงไปยันโรงแรมเลยเหรอ <laughs> โอ้ซอฟไปชาร์จพลังแป๊บเดียวอะ <laughs> ฮะ
มันคนหน่อยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยข้าวหลับจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
ทางเข้าไอ้เนี่ยค่ะรีสอร์ทอะเขาปั่นไม่ไหว
ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
นั่นเดี๋ยวมาอีกรอบได้ปะ อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเราต้องไปด้วยกันดิ ตอนนี้ที่เจ็ดที่เจ็ดกำลังจูงตามมาครับที่เจ็ดมาแล้วที่เจ็ดมาแล้วใครจะเข้าที่เจ็ดเป็นคนแรก ให้บอกเข้าที่หนึ่งดีกว่า ใครจะจูงจักรยานเข้าที่หนึ่งเป็นคนแรกครับ
พี่ฮอป
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่ท็อปได้ที่หนึ่งไปนะครับพี่ท็อป
กำลังมาแล้ว
ปั่นจะฟังดิ
สบายมากค่ะ จุงมา
ที่สองไปแล้วครับ คุณครูอันที่สามเจ๊หน่อยนะครับ
อยากปีนเขาอ่ะ
ฮะ
อยากปีนเขา ไม่รู้ว่ามัน
ความจริงแล้วมีบริการนวดให้ฟรีนะ
อืม
โอ้พอเหอะไม่ไหวแล้ว ไป
มีมีอะไรที่เหนื่อยกว่านี้ไหม นี่ไงดิดูดิ มันได้ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
นี่เป็นสนาม สี่ล้อครับ เดี๋ยวนี้ฝนตกครับเล่นไม่ได้ ครับไง อ่า ศาลา อ๋อตรงนี้เป็นยิงปืน สนาม เอ ที วี ยิงธนู ศาลา ขายตั๋ว ปีนหน้าผา มาขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับปั่นจักรยาน รอบภูเขา
ภูเขาลูก กี่ลุก
ไม่ใช่
เหนื่อยพูดไม่ออก
ห้ากิโล
นี่เราเป็นไงบ้างน้องท็อป
แรงตอนต้นตอนปลายหมด
ไอ้แก้เป็นไงบ้าง
สนุกเป็นอันดับแรก
สนุก ปันมาน้ำ
มาแล้ว
มาถึงก้นไข่
อ๋อ คุณอันเป็นไงบ้างคุณอัน
อย่าลมอย่าดมน้ำมอง
ไขมันละลายค่ะ
ครับเป็นไงบ้าง
โอ้ขาตึงเลยครับ
อ่าเต็ม
ขาสั่น
เหมยเป็นไงบ้างเหมยคนนี้เหนื่อยสุด
ไม่ไม่เหนื่อยอะไรเลย
คนนี้เหนื่อยสุด
อยากเล่นหมา
ก็แต่หนูจะไปฟันอีก บอกพอเหอะลูก
อยากเล่นน้ำ
คนนี้อยากเล่นน้ำ